ใครกำลังมองหารถบ้านมือเดียวสภาพโคตรดีราคาไม่ถึง 200,000 ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาดครับ วันนี้จะพาไปดู Honda Civic FD ปี 11.12 คันนี้ ราคาแค่ 189,000 บาทครับ ได้รถบ้านแท้ๆ ประวัติเข้าศูนย์ครบ ล้อแม็กเดิมครับ ยางปี 2023 นะครับ ภายในเบาะหนัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องดี เกียร์นุ่มครับ ขับดีมากๆครับ มีร่องรอยเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเก็บงานก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ บอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มพร้อมกันนะฮะ อย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่แบบสดๆร้อนๆกับ Honda Civic โฉมนางฟ้านะ ตัวนี้เป็นตัว FD 1.8S ปี 2011 จดทะเบียนปี 2012 คันนี้กันครับ คันนี้ลูกค้านำมาเทิร์นกับเรานะ เป็นรถบ้านมือเดียว ประวัติศูนย์ครบเลย เจ้าของเดิมเนี่ย ต้องบอกไว้เลยว่าดูแลดีมากๆครับ รถตอนนี้นะฮะมีการสปาแล้วก็เก็บงานแล้วบางส่วนแต่ว่ายังไม่เรียบร้อยนะฮะผมเดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้นะให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมคันนี้ราคาแค่ 189,000 บาทเท่านั้นครับ ซื้อสดได้นะไม่มีแวตโคตรคุ้มเลยนะห้ามพลาดเลยคันนี้เร่งไมล์ประมาณ 100,000 โล แต่ว่าเช็คศูนย์ตลอดนะต้องบอกไว้ว่าคันนี้นะคุ้มแน่นอนนะฮะแล้วก็ประวัติดีครับผมมาดูดีไซน์ตัวรถด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวรถกระจังหน้านะเป็นโครเมียมเงาวับเลยนะสไตล์ FD แบบนี้นะรุ่นปลายนะฮะดูสปอร์ตแล้วก็หรูหราครับ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมเดิมจากโรงงานเลยครับนี่พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนครับผม นะครับดีไซน์ด้านหน้าสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าสายสวยสมบูรณ์นะฮะชิ้นงานกันชนด้านหน้านะฮะไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะฮะถึงจะเป็นรถที่ลูกค้านำมาเทิร์นแต่ว่าเราก็ต้องมีการตรวจสอบตรวจเช็คสภาพให้เข้าเงื่อนไขของทางบริษัทของเราเช่นเดียวกันคันนี้ลูกค้านำ Civic มาเทิร์น Civic นะแต่ว่าเอา Civic ปีน่าจะเป็นปีประมาณ 19-20 ไปใช้งานนะฮะซื้อสดเลยเอาคันนี้มาเทิร์นนะฮะแต่ว่าคันนี้นะฮะดูแลดีมากนะห้ามพลาดเลยราคาดีด้วย ซื้อสดได้ไม่มี VAT ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะฝากระโปรงเส้นสายต่างๆ ยังคมสวยชัดเหมือนเดิมนะครับ กระจกด้านหน้าแท้เดิมโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการอุบัติเหตุมาแน่นอนครับรถทุกคันนะถึงจะรับเข้ามาแบบเทิร์นแล้วก็ต้องให้เข้าเงื่อนไขครับไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเพราะว่าถ้าไม่เข้าเงื่อนไขเราก็จะไม่ได้รับหรือว่าก็ต้องแจ้งตามตรงเลยนะครับผมเราก็อยากให้จบคันใหม่ได้ แต่ว่ารถที่นำมาเทิร์นกับเราก็ต้องเข้าเงื่อนไขของเราเช่นเดียวกันนะครับว่าไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับ นี่ครับดูตัวบอดี้ตัวรถสวยงามมากๆนะใครหาโฉมแบบนี้อยู่นะฮะบอกได้เลยว่าเป็น rare item มากๆครับผม มาดูกันที่ด้านข้างกันต่อนะครับผมตัวล้อแม็กเนี่ยก็เดิมๆจากโรงงานนะเป็น 15 นิ้ว ยางปี 2023 ครับ สภาพก็ยังดีมากนะ พร้อมใช้งานเลยนะฮะ ดูภายในซุ้มล้อเดิมๆนะ ไม่ได้มีการไปโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ได้มีรอยแกะไขแกะซ่อม ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านแก้มข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย คันนี้ติดในส่วนของฟิล์มคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะฮะ มีสเกิร์ตแต่งให้รอบคันเพิ่มความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวรถดูเต็มคันนะฮะ อาจจะมีร่องรอยเบียดเบียดมาบ้างเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวเอาไปเก็บงานเก็บรายละเอียดกันให้อีกทีหนึ่งนะฮะ คันนี้ลูกค้าเพิ่งรับรถไปเมื่อประมาณ 2 วันที่ผ่านมานี่เองนะฮะ คันนี้ก็มีการล้างน้ำสปามาแล้วบางส่วนแต่ว่าก็ยังไม่ได้ 100%นะครับผม มาเดี๋ยวเข้ามาดูภายในกันครับ นี่ครับ ดูภายใน ภายในสภาพสวยมากครับ เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์เลยครับ ไม่มีช้ำไม่มีลอกเลยนะครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างตามอายุการใช้งาน แต่โดยรวมถือว่าถ้าปีคศนี้แล้วสภาพยังดีมากๆเลยนะครับผม นะครับพวงมาลัยนะครับมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังให้อย่างดีนะครับ ผมใช้งานง่าย ๆนะครับ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับผมส่วนเครื่องเสียงเนี่ยจะได้แบบเดิมๆจากโรงงานนะครับ ใช้งานได้เป็นปกตินะครับแอร์เย็นฉ่ำสบาย ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับผม นะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะ สีไม่มีซีดไม่มีจางเลยครับ เจ้าของเดิมดูแลดีครับ คันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนี่ประวัติการเข้าศูนย์ อันนี้คือให้เข้าครั้งต่อไป 115,000 โลนะ ตอนนี้รถวิ่งไปได้ 105,000 โล แสดงว่า ก่อนจะนำรถมาส่งที่เราเขาเข้าศูนย์ก่อนแล้วนะครับ มีการเข้าศูนย์ก่อนแล้วนะฮะ ซื้อไปมั่นใจได้ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึง พี่ๆจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เนี่ยกุญแจมีให้ครบเลยนะครับนี่ นี่ครับเสียงเครื่องยนต์นะฮะ เลขไมล์105,000 โลนะครับ ตัวนี้ก็นะฮะเลขไมล์อยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยภายในทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติครับ สภาพสวยๆเลยครับ ไม่มีช้ำไม่มีโทรมแผงประตูเดิมครับ สภาพสวยไม่มีช้ำไม่มีโทรมเช่นเดียวกัน ตรงนี้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดี สภาพสวย กระจกได้ระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับ นะซอกด้านแก้มครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยซ่อมนะฮะจุดน็อตต่างๆ ไม่เคยถูกขันถูกแกะซ่อม โอ้โห ขนาดตรงนี้ยังถ้าไม่เคยเปิดฝากระโปรงหน้าเลยพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งมีไฟ ambient light ให้นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีรอยสนิมใดๆมา ตามซอกตัวรถนะฮะน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ สีเดิมๆโรงงานปั๊มทุกอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับผมคันนี้ถือว่าสวยมากนะฮะได้สภาพแบบนี้ไปนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ขอคนที่ซื้อสดก่อนนะครับผมซื้อสดได้ไม่มี VAT เพราะว่าคือต้องบอกไว้ก่อนถ้ารถปีลึกๆเนี่ย ดอกเบี้ยมันจะค่อนข้างจะแพงกว่ารถปีใหม่ๆนะผมต้องบอกตามตรงอย่างนี้นะฮะก็เลยแนะนำคนที่มีกำลังซื้อสดก่อนได้ไม่มี VAT นะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าดอกเบี้ยปีลึกเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 7 บาทขึ้นนะฮะต้องบอกตามตรงอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับด้านหลังเบาะสภาพสวยงามเช่นเดียวกันเป็นเบาะหนังสีดำสภาพยังตึงยังแน่นนะครับผมด้านหลังเนี่ยจะมีที่วางแขนพร้อมช่องใส่แก้วให้2ใบตรงนี้นะครับผมสามารถดึงลงมาวางแบบนี้ได้เลย หรือว่าจะเก็บไว้ถ้าเกิดมีคนนั่ง 3 คนนะพอดีเลยนะครับผมพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง แผงประตูด้านหลังสภาพสวยเลยครับไม่มีโทรมไม่มีช้ำเช่นเดียวกัน ตามซอกตัวรถนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยไขรอยแกะสีเดิมๆโรงงานรอยอาร์คเดิมๆโรงงานอยู่ครบๆนะครับผมนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินสีนี้ก็ดูแลรักษาง่ายครับผมนะฮะสภาพสวยแม็กด้านหลังฝั่งขวานะสภาพสวยนะริ้วรอยเนี่ยถ้าไม่มีให้เห็นเลยนะครับก็ถือว่าเจ้าของเดิมขับได้ดีนะใช้งานได้ดีนะครับผมด้านท้ายเดิมๆเลยครับผมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนเข้ามานะครับผมไฟท้ายเดิมครับไม่มีรอยแตกร้าวใดๆนะครับนี่ครับสภาพโคมไฟท้ายนะสวยๆเลยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบๆนะฮะฝาท้ายเดิมครับไม่มีรอยชนไม่มีรอยเบี้ยวนะครับผมนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสีเดิมโรงงานกระจกด้านหลังก็ยังเป็น part เดิมโรงงานนะฮะจริงๆรอบคันเนี่ยก็กระจก part เดิมโรงงานนะครับนะเช็คแล้วก่อนรีวิวนะครับผมเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูกันนิดนึง เดี๋ยวให้ดูฝาท้าย ขออนุญาตนะครับ โอเค เดี๋ยวกุญแจมาไข ไปดูฝาท้ายกันนะครับ ปกติตัวนี้ไม่ค่อยได้มีเข้ามาเท่าไหร่เลยไม่ค่อยได้รีวิวนะฮะนะครับดูได้เลยครับห้องโดยสารขอให้ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับมีถาดท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูโครงสร้างด้านล่างนะครับว่ามีสนิมไหม นะฮะไม่มีร่องรอยสนิมนะฮะส่วนล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบ นะครับซีลเดิมๆโรงงานครับไม่มีร่องรอยสนิมใดๆมานะครับผม นะฮะฝาท้ายเดิมครับผมสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะฮะเส้นสายด้านข้างเหลี่ยมสันคมสวยชัดนะฮะแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยงามนะครับผมริ้วรอยแทบไม่มียาง นะครับเป็นปี 2023 ทั้ง4เส้นนะฮะด้านข้างก็จะมีร่องรอยเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มให้อีกทีหนึ่งนะครับผมเราจะปรับสภาพให้พร้อมใช้แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะฮะฟิล์มตรงนี้เสื่อมสภาพไปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมนะฮะเรายังไม่ได้ขายสภาพนี้นะครับต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งแต่ว่าอยากพามาดูสภาพที่หลังจากล้างเสร็จนะฮะก็คือคันนี้ล้างเสร็จก็ยังไม่ได้ไปเก็บสีไปเก็บงานใดๆเพิ่มเติมเลยนะฮะนี่คือให้ดูสภาพโครงสร้างหลักเพราะว่ารถที่เข้ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันค่อนข้างสวยงามอยู่แล้วครับ เจ้าของเดิมดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดนะครับเลขไมล์แสนโลกับปี 2011.12 ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับตัวปีเฉลี่ยปีนึงเนี่ยวิ่งไม่ถึง 10,000 โลด้วยซ้ำไปนะครับ สภาพสวยมากไม่มีโทรมไม่มีช้ำเลยนะฮะซอกเดิมๆครับไม่มีร่องรอยการแกะไขของหัวน็อตจุดน็อตต่างๆจุดยึดต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ นะครับประตูเดิมปั๊มเดิมโรงงานชัดเจนแบบนี้นะฮะสวยๆเดิมๆเลยนะครับเพจตัวรถเดิมๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้มีรอยหลุดหรือว่ารอยแกะรอยซ่อมแต่อย่างใดนะครับนะฮะสีตัวรถก็สวยงามครับแม็กด้านหน้าฝั่งซ้ายสภาพสวยริ้วรอยนะฮะถ้าไม่มีนะครับก็ถ้ามีก็เล็กน้อยมากครับผมนะฮะเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มให้อีกทีหนึ่งมาเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์เป็นขนาด 1.8 ลิตร iVTEC นะฮะก็ถือว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงพอตัวเลยนะครับระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับเปลี่ยนเกียร์ก็นุ่มนวลครับเครื่องแห้งครับไม่มีเยิ้มไม่มีรอยซ่อมหนักนะครับประวัติเข้าศูนย์ตรวจสอบได้เลยนะครับก็อย่างที่ให้ดูไปนะครับมีประวัติเข้าศูนย์อยู่นะห้องเครื่องสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับไม่มีรอยเยิ้มนะฮะไม่มีรอยแกะซ่อม ฝากระโปรงเดิมนะฮะยังไม่เคยถูกแกะซ่อมแกะทำสีแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับรวมถึงจุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบๆนะฮะไม่มีรอยแกะเกาไม่ได้มีรอยพ่นสีทำสีมานะฮะนี่ครับสติกเกอร์เดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีรอยไขรอยแกะ ซอกด้านในนะฮะไม่ได้มีรอยแกะซ่อมโช้คเดิมไม่ได้มีการนำไปตัดต่อหรือว่าไปโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มมาครับซีลเดิมๆโรงงานอยู่ครบๆนะฮะจุดยึดน็อตต่างๆนะฮะไม่ได้มีรอยไขรอยแกะซ่อมนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยเดิมครบทุกจุดแน่นอนนะครับผม นะสำหรับตัวจุดเด่นรถคันนี้เลยนะครับก็คือเป็นรถบ้านมือเดียวเจ้าของเดิมดูแลดีประวัติศูนย์ครบนะฮะสภาพภายนอกภายในถือว่าสมบูรณ์นะฮะได้ยางปีใหม่นะฮะเครื่องดีเกียร์ดีครับผมราคาแค่ 189,000 นะฮะซื้อสดได้ไม่มี VAT เพิ่มครับผมสนใจนะฮะติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรมาได้ add ไลน์มาได้ครับผมมาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมาดูมาทดลองขับได้แต่ว่าโทรนัดเข้ามาก่อนนะผมจะได้เช็ครถก่อนว่ารถมันยังอยู่หรือเปล่าเพราะว่ารถแบบนี้สภาพแบบนี้ผมมีคันเดียวลูกค้านำมา turn ครับผมนะรถมือสองสภาพดีๆนะการันตีครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมหรือว่าพลิกคว่ำแน่นอนนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไปด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ